ก็วันนี้เป็นวันที่ 13 มีนา เป็นวันที่มีความสำคัญของเกียรติภูมิช้างไทยเป็นอย่างยิ่งประจำปีนะ เพราะฉะนั้นก็เป็นการน้อมรำลึกถึงบุญคุณของช้างไทยในอดีตที่ผ่านมา อยากจะกล่าวว่าถ้าวันนี้ไม่มีพวกเขาเหล่านี้ซึ่งเสียสละเพื่อชาติ แล้วพวกเราจะอยู่กันอย่างไรนะครับ แล้วก็ถ้าวันนี้พวกเราไม่เห็นคุณค่าของความเสียสละของพวกเขาเหล่านั้น แล้วพวกเขาจะอยู่กันอย่างไรนะฮะนี่คืออยากจะน้อมรำลึกถึงคำกล่าวอันนี้มากล่าวให้พวกเราได้ทราบ เพราะนั้นในวันนี้จึงเป็นเหตุผลที่เราจะต้องจัดนิทรรศการในวันที่ 13 มีนาของทุกปีขึ้น เพื่อน้อมรำลึกถึงบุญคุณของช้างไทยในอดีตที่ผ่านมา แล้วปัจจุบันนี้ก็ยังมีคุณค่าเหมือนเดิมทุกประการ ก็อยากจะขอฝากนะให้ประชาชนคนไทยทุกระดับทุกระดับนะฮะ เพราะว่าช้างนี่มีทั้งช้างป่า มีทั้งช้างบ้าน มีทั้งช้างอะไรก็แล้วแต่ อยากจะฝากว่าจงให้เกียรติกับช้างไทยตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานของเขา ไม่ว่าจะเป็นเข้าสู่พิธีต่างๆนะ อย่าลืมว่าช้างเนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิต ต้องหาที่พักอาศัยนะ เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค แล้วก็อาหาร เพราะนั้นขอให้พี่น้องจงให้เกียรตินะ เพราะว่าช้างเนี่ยเป็นที่มีสกุลมีสกุลมีสัญชาติ เป็นที่เฉลียวและฉลาดทำคุณงามความดีให้กับบ้านเมือง ถ้าเผื่อไม่มีเขาเหล่านั้นเนี่ยเราจะอยู่กันอย่างไร เพราะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ต้องให้เกียรติเขานะ ให้เกียรติเขานะ แล้วก็ทุกระดับชั้นนะครับ ไม่ว่าเป็นผู้ที่อยู่ชนบทที่อยู่ในเมืองที่อยู่ในอะไรถิ่นเจริญแล้วต้องให้เกียรตินะครับ